น่าดูทุกเรื่อง 12 ละครช่อง 3 ครึ่งปีหลัง รอชมเรื่องไหนกันบ้าง 1. ประเดิมด้วยคือเธอ ละครที่เป็นกระแส Talk of the Town ของผู้จัดมือทอง แอนทองประสม แห่งบริษัททองเอนเตอร์เทนเมนต์ หลังจากโกยเสียงชื่นชมถล่มทลายจากละคร อกเกือบหักแอบรักคุณสามีไปแล้ว ก็ถึงคราวจับคู่ความฟินกับสองซุปตา มาริโอ เมาเลอร์ ให้โคจรมาเจอกันครั้งแรกกับญาญ่าอุรัสยา กับละครเรื่องใหม่คือเธอ ซึ่งเรื่องนี้เชื่อว่าแฟนๆละครจะรอดูกันเป็นจำนวนมาก 2. ละครเรื่องกะรัตรัก ของผู้จัดคิงสมจริง แห่งค่าย Good Feeling ที่สร้างความเซอร์ไพรส์สะเทือนโลกโซเชียล เมื่อคว้าตัวเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิง แอนทองประสม กลับมารับงานละครอีกครั้งในรอบ 6 ปี ประกบคู่กับพระเอกรุ่นน้อง เจมส์ จิรายุ เป็นการสร้างเคมีพระนางต่างรุ่นสุดว้าว ไม่เพียงแค่นั้นยังได้แซมยุรนันท์กลับมาร่วมงานกับทางช่อง 3 อีกครั้งในรอบ 18 ปีอีกด้วย 3. ข้ามมาที่ละครพีเรียดย้อนยุคสร้อยสบันงา ของผู้จัดนกจริยา แห่งค่ายเมกะเจ ได้นางเอกใบเฟิร์นพิมชนกมาร่วมงานกับช่อง 3 ครั้งแรก ประกบคู่กับพระเอกหนุ่มนายณภัทร เป็นพีเรียดแซ่บๆ ชีวิตนางเอกที่มีความทะเยอทะยาน กับชายหนุ่มที่แสนอบอุ่น เรื่องราวจะสนุกแค่ไหนรอชม 4. ต่อเนื่องความเชื่อเฉือนด้วยเกมปรารถนา ละครที่น่าจะเต็มไปด้วยเล่ห์เหลี่ยมทุกกระบวนท่า งัดขึ้นมาเพื่อให้อีกฝ่ายยอมสยบของผู้จัดอาร์ตพลังธรรม ที่จับเอาพระนางอาเล็กธีรเดช นิชา มาประกบคู่กันอีกครั้ง ร่วมด้วยนักแสดงมากฝีมือ แซมยุรนันท์ โดนัทมนัสนันท์ ป๊อบถากูล ร่วมระเบิดความมัน แฟนละครสายปะทะที่ชอบความสะใจ ล้างตารอได้เลย 5. พักความร้อนแรงมาที่ละครแนวคอมเมดี้แฟนตาซี Help Me คุณผีช่วยด้วย ของผู้จัดปิ่นณัฐนันท์แห่งค่ายทีวีซีน ที่จับหนุ่มมาดกวน เตอฉันทวิทย์มารับบทคุณผีสุดหล่อ ที่พร้อมจะเรียกเสียงฮา โดยมีสองสาวสวย เดียน่า ปราง และพระเอกหนุ่มมาแรง ปาริศทิมทอง ร่วมผสมโรงความสนุก 6. ส่วนอีกเรื่องคือ ยมทูตกับภูตสาว ของผู้จัดอุพัชนี แห่งค่ายสเต็ปออนเวิร์ด ได้พระนางออกัส วชิรวิทย์ ประกบคู่กับอายกมลเนตร 7. ซ่อนกลิ่น ละครแนวโรแมนติกคอมเมดี้ ได้พรีมรณิดา ประกบคู่กับปั้นจั่นปรมะครั้งแรก เรื่องนี้มีผีหลอกอีกด้วย งานนี้เรียกว่าฮากันท้องแข็ง 8. ละคร พฤษภา ธันวา รักแท้แค่เกิดก่อน โดยได้พระนาง ริว วชิรวิชญ์ แยม มทิรา ประกบคู่กันครั้งแรก ร่วมด้วยนักแสดงสุดคุ้นเคย อย่างบอมธนิน ชาคริตแย้มนาม เป็นเรื่องราวของครูที่ชื่อว่าออน หญิงสูงวัย วัยคุณป้าอายุ 52 ปี ที่อกหักจากความรัก เพียงเพราะว่าเธอสูงวัย เลยตัดสินใจศัลยกรรมทั้งร่างให้กลายเป็นสาววัย 25 ปี ความสวยหลังศัลยกรรมเปลี่ยนชีวิต ทำให้เธอได้พบกับหนุ่มหล่อคนละวัย อย่างหนุ่มริว วชิรวิชญ์ ในบทตั้มนักกีฬาปิงปองที่ต้องการคว้าเหรียญทองเอาเงินไปรักษายาย ทั้งๆที่ตัวเองก็มีปัญหาสุขภาพ รักครั้งใหม่ต่างวัยจึงเกิดขึ้น 9. แค้นรักสลับชะตา ของผู้จัดคนเก่ง อ้อมพิยดา พร้อมขนทัพนักแสดง อาเล็กธีรเดช น้ำตาลพิจักขณา บัวนรินทิพย์ และกระทิงขุนณรงค์ พร้อมด้วยนักแสดงมากฝีมือ ประชันบทบาทสุดเข้มข้น ร่วมประชันฝีมือ การันตีความสนุกครบรส 10. ดวงใจในมนตรา เป็นเรื่องราวการข้ามชาติข้ามภพเพื่อลบคำสาปที่ทำให้ต้องเฝ้ารอคอยอดีตคนรักให้มาถอดถอน นำทีมโดยผู้จัดยอดฝีมือ หน่อง อรุโณชา พระนางโตโน่ภาคิน นิชา ปราง และนิวชัยพล 11. วาสนารัก เรื่องราวของโชคชะตาที่ทำให้ได้รู้จักหากได้รักก็เพราะวาสนา เส้นทางชีวิตที่แตกต่างกัน กลับมีบางอย่างเชื่อมโยงผูกพันพวกเขาเอาไว้ ดังมีใครมากำหนด นำทีมโดยผู้จัดหนุ่มกฤษที่จะพาพระนาง ไอซ์ ภานุวัฒน์ นิชา ณัฐนิชา และโบ๊ทธารา มาร่วมเจอกัน 12. ความทรงจำสีจาง เรื่องราวความทรงจำสวยงามที่ยังแจ่มชัดในใจของใครบางคน แต่สำหรับใครอีกคนกลับเลือนหายคล้ายรูปภาพสีจาง นำทีมโดยผู้จัดตู่ปิยวดี พระนางเต้ยพงศกร เต้ยจรินพร และบอล